ทุก
สวัสดี
ตาม
คนค่ะ
ครับแม่เพ็งแม่เพ็งนลินทร์สวัสดีครับผม
ค่ะค่ะ
มื้อนั้นมื้อนั้น
<laughs>
<laughs>
ค้างเด้ค่ะมื้อนั้นค้างอันพ่อสมพรเพิ่นมางานบวชเนาะ
ค่ะมางานบวช
บ่ติดต่อบ่ได้บัดนี้
เป็นพี่ชายของแม่เพ็งเปล่ะครับ
ครับ
อ
โอ้
เป็นพี่
ืม
ย
ชาย
อิหยังก่อนน้องดูน
หนองดูน
น้องดูน
นั่นนะมาตามน้องดูนเพิ่นเพิ่นให้แม่นบ่จ้า
ให้แม่น
อ๋อถูกหลายบ่
แต่ว่า อั่น ก็ถูกหลายค่ะ ถูกหลายคน
เออ
แต่ก็กับ
สามตัวคือสอง
ทั้งสองทั้งสามตัว
ป๊าดอยากไปซั้นเดะไปบ่ถูกบัดนี้ ตติดต่อพ่อสมพรบ่ได้ก็เลยมาถามแม่เพ็งเนาะค่ะ
<laughs> อืม บ่ได้ก็บ่ยาก เพราะว่าบ้านเพิ่นก็อยู่ติดหั้นล่ะ
มา
แม่น อยู่หนองดูนนั่นล่ะ
เพิ่นสิเป็นผู้พี่ชายเอาข่าวมาส่งข่าวเลขนี่
แม่นแม่นแม่น
อืม
อืม
เอาเป็นเป็นพี่ชายของแม่เพ็ง
จ้า
ก็ก็คือคนแถวบ้านนั้นเนี่ยเขาจะถูกเป็นประจำเลยแหละครับ
ถูกเป็นประจำถ้าคนกล้าไปเอา
โอ
อืม
แต่ แต่ยังไงล่ะ
้
นาน ๆ จะมีที เพราะว่าเจ้าปู่เจ้าที่น่ะ
อืม
อืม
ครับ
ข้อมูลเต็ม
ท่านยังไงล่ะ
อืม
บ้านเราก็ว่าเพิ่นแก่เพิ่นเฮี้ยน
พ่อจ้ำบ่โอ้อันอันเขาเอิ้นปู่ตาบ่
ปู่
แม่นบ่ศาลปู่
ปู่คำชะโนดเลยล่ะ
โอ้ปู่พญานาค
ปู่พญานาคคำชะโนดเลย
โอ
จากงวดติดเนาะนี่
้
คำชะโนดเพิ่นนี่เพิ่นสิว่าเป็นกรุงเทพของเพิ่น
เออเป็น
วันพุธเพิ่นสิเข้าคำชะโนด
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นสิไปกรุงเทพเพิ่นว่าซั้น
อืมกรุงเทพเพิ่น
กรุงเทพเพิ่น
คือพ่อจ้ำเพิ่นชื่อมาแม่นบ่ค่ะ
คือพอ แม่น
เป็นกรุงเทพก็แม่นเราก็เป็นเมืองหลวงของพญานาค
ทุก แม่นคันแม่นบ้านเราก็ว่าเป็นเมืองหลวงของพญานาคอยู่หนองดูน
เออ
คือเพิ่นไปประจำศีลเพิ่นอยู่หั้น
อืม ค่ะ
เป็นหนองดูน
จำศีลเพิ่นอยู่หั้นมื้อวันพุธ
อืม
สิมีคนไปปลงไปไหว้ประจำทุกวันพุธ
โอ
เอาที่ว่าจนจ้างหมอลำนี่จริงไหมครับ
้
จริง
โอ
หม้องนี้น่ะ
้
แม่น
ถูกสามตัวเลยบ่จ้า
ถูกสามตัว
โอ้ยพา
สองตัวก็ถูกสามตัวก็ถูก
พาไปจักมื้อแหน่เป็นหยัง <laughs> อยากไป
อืม
เออหม้องใดเด็ดๆก็อยากไปซั้นแหล้วบาดนี้งวดนี้เพิ่นบ่ทันได้บ่
<laughs> บ่ งวดนี้บ่ทันได้
บ่ทันยินข่าว
ต้องต้องใกล้ใกล้มื้อ
อ๋อไปบ่ค่ะไปจักมื้อบ่อือ
ต้องใกล้ใกล้มื้อ <laughs> แต่ว่าผู้เว้าอยู่นี่สิว่างบ่น้อ เพราะว่าสิได้เดินทางไปนครพนม
โอ
บ่ต้องโท้รติดต่อเพิ่นเอา
แม่น ต้องโทร โทรติดต่อเพิ่นเอา
เออ ใกล้เลขออกนี่คือได้เลยว่าซั้นเถาะ
แม่นแม่น เพิ่นสิมีหมู่ของเพิ่น
อืม
มีหมู่ของเพิ่นมาเอา มาเอาแล้วเขาเจ้าก็สิโปรดภายกันจั่งซี้น่ะ
โอ
อื้ ม
พิมพ์รอไว้เด้อค่ะเด้อส่วนมากเพิ่นสิเอากันวันพุธบ่จ้า
วันพุธสิเป็นมื้อเพิ่นอันนี้
เพิ่นปลงค่าย
ปลงค่าย
อ๋อบัด
แต่ก็มีคนไปหลายคือกัน
อืม
เอ้า ขอทราบสถิติสมัยก่อนเนาะไม่เพ่งเนาะกี่งวดติดครับผมสถานที่ตรงนี้ครับ
อ่า สี่งวด
สี่งวด
แต่ที่จริงแล้วงวดที่สี่นี่จะไม่เข้า
อ๋อส่วนมากจะเข้าเรียงกันคือสี่งวด
สามงวด แต่งวดที่สี่นี่จะจะไม่โดน
อ๋อ
จะไม่เข้า
โอ้ถ้าถ้าสามงวดคือสามงวดติดเลย
สามงวดติด
สองตัวหรือสามตัวครับส่วนมากเนี่ยครับ
ทั้งสามและสองตัว
อืม
แต่นานแล้วล่ะ ช่วงนี้ ช่วงนี้ไม่มีใครไปเอา ช่วงนี้เงียบเงียบอยู่
อ๋อไม่มีคนไปเอา
ใช่
ร่างทรง
ไม่มีคนเข้าร่างด้วย
อืมคือ
เพราะว่าคนเดิมนั่นเขา เขาไม่นี่แล้ว เขาบอกว่ายังไงล่ะ คนถูกแล้วไม่ยอมให้เขาอย่างเงี้ย เขาก็เลยไม่อยากท
โอ้ไม่แก้กับเขา
โอ
ำ ไม่แก้ให้เขา
้ เห็นอยู่
ซุเที่ยนี่จะเป็นร่างทรงไปเอาอยู่นาดูน
เขาก็ แม่น
บัดนี้ก็เลยถูกสามโตสองโต
แม่นค่ะ
แต่ว่าผู้แก้บ่ค่อยมีผู้ไปเอานำกันเขาเขาได้เลขแล้วเขาถูกแล้วเขาบ่ไปแก้นำว่าซั้นเถาะ
แม่นแม่นแม่นค่ะแม่น
แก้ผู้เดียวมันก็บ่ไหวเนาะ
แม่น
เพราะว่าผู้ร่างทรงเพิ่นบ่ซื้อแม่นบ่นี่คันแนวนี้
บ่ บ่ซื้อ
อ๋อมันผิดค่าย
ผิดค่ายเพิ่น
อื
เพิ่นมีแต่ปล่อยซื่อ
มเพิ่นโปรดคนเนาะ
อืม
หนองดูนโอ้น่าไปเนาะ
อืม อยากไปอยู่
อืม
งวดนี้อั่นคุณแม่ฝันบ่
บ่ฝันนะ ช่วงอยู่กรุงเทพนั่นนะ งวดที่ผ่านมานี่ฝันอยู่
อ่า
เออ
เพราะว่าลูกชายบวชแม่นบ่
ครับ
จ้า
ลูกชายบวชวันที่ยี่สิบสอง
อืมโอ้
อืม
เลขออกสองสอง
ก็เลย ฝันว่าพญานาคมาหา
เออ
มาแล้ว แต่เก่านั่นคือมีสามหัว บัดนี้มาสองหัว มาโผล่บอกแล้วก็หนีไปเลย
อือหือก็เก้าสองหั้นตั่วอืมเก้าสองสองเก้า
<laughs> บ่ได้ซื้อ บ่ได้ซื้อสองสองบัดนี้
โอ้
<laughs> ไปซื้อเอาสามสามสี่สี่
โอ
โอ้ยบ้วชวันที่เก้าสองเนาะ
<laughs> บวชเมื่อวันที่เศร้าสอง
เออบ่ได้มานำมื้อนั้น
ครับ
แต่ลูกสาวได้ ได้ลอตเตอรี่สี่ใบสองสอง
โอ
อื้ ม
ลูกสาวได้
อันนี้
<laughs>
เราก็ยังตามอยู่ไหมเก้า
เออนำอีกแน่
กี่กี่กี่เสียนครับไม่เพ่งครับ
สอง
สองเสียนเก้าสองยังตามอยู่ไหมตัวนี้
อืม
งวดที่
งวดนี้ครับ
งวดจะมานี่
ตามไหมงวดนี้
อืม
คิดว่าจะตามอยู่
อืม
เพราะว่ามีแต่หัวเนาะโผล่มาอย่างเงี้ย
ตามแน่ อืม
มีแต่หัวโผล่มาอย่างเงี้ย
ครับ
เอาอันตรงล่างปู่ดำเพิ่นก็ให้ตัวนี้ล่ะเก้าสองที่เราไปวัดน่ะเพิ่นสิติดเกศพญานาค
เก้าสอง
อืม
เออร่างทรงเพิ่นลงปู่ดำน่ะเพิ่นให้เก้าสอง
อัน อยู่หม้องไอ้ที่นี่ ไอ้บ้านหนองนาคำเรานั่นแหมปู่
ครับครับ
ค่ะ
นั่นแหม
ครับ
ปู่ติดถนนนั่นแหม
อืม
เพิ่นก็ให้อยู่เดะว่าหั้น ลงไปไหว้เพิ่นนั่นน่ะ ลงไปไหว้แล้วก็มีคน
อืม
อั่น มื้อนั้นมันถูกมื้อวันพุธเนาะ
อือ ๆ ๆ
ขากลับมาแต่กรุงเทพพู้นเนาะ ก็เลยมีหมอลำสอนซิ่งสอง สองร้าน
โอ้
ก็เลยลงไปเบิ่งไปไหว้เพิ่นพร้อมล่ะ
ครับ
เขาเจ้าก็เลยเขียนติดไว้มันแม่นอีหลีแหม
โอ้พระธาตุโพนทองนั่นบ่ครับอืม
อือ มันท่า <laughs> อั่น
อืม ๆ ตัวใดรึ
เพิ่นเอาไก่มาปลงนะ
ครับ
อืม
เพิ่นเอาไก่มาปลง บัดนี้ อั่น เอาไก่สองตัวมันสิไปยากอิหยัง อั่น เพิ่นก็บอกอยู่น่ะไก่มันก็มีแต่เลขสองไก่หยังล่ะ
เออ
สองหยัง
สองเก้า
สองหัว <laughs> ผู้ลางคนก็ว่าก็ห้าห้าตั่ว
<laughs>
มันสิห้าห้าจั่งใด
เอาสองหัว
<laughs> หัว มันสองหัวนี่
<chuckles> ห้าสอง
<laughs>
เออ เขาก็ถือกัน
บัดนี้ เขาก็ถูกกันบัดนี้ เลขอิหยังมันออกตัวเก่าตั่ว
อืม
คันว่าห้าสองสองห้า ตัวเก่าก็ช่าง
เออ
ตัวเก่าก็ออกได้คือเก่าว่าซั้นว่า
โอ
โอ๊
๊
ยนี่ล่ะอยู่วัดธาตุโพนทองนี่
ยว่าหั้นน่ะเออ เออ ๆ แต่งวดนี้เอาตามความฝันไปก่อน
อืม
เราจั่งไป อั่น ตามอิหยังเกาะโอ๊ย
หนองดูน
หนองดูน
เอิ้นชื่อยาก หนองดูน
อืม
อยากไปอยู่เดะ ติดต่อให้แหน่เด้อ อั่น
<laughs>
พ่อสมพรหั้น
ป้าถูกจนได้จ้างหมอลำเลยนะครับเนาะ
เออ
ดังขนาดนั้นเลยนะครับเนี่ย
ดังคัก
โอ๊ย อั่น ประจำอยู่แล้ว
อืมอือ
ว่า
แม่น
โอ้
ถูกประจำอยู่แล้ว แต่จั่งใดล่ะ บ่มีคนกล้า บ่มีคนกล้านี่ว่าจั่งใดล่ะ
อืม
เพิ่นบ่มักเลข แล้วก็เพิ่นบ่มักที่คนไปลบหลู่เพิ่นจั่งซี้นะ
ครับแต่ว่าไปขอนี่ได้มันบ่ครับ
อือ ๆ
ได้ แต่ว่าเอา
อืม
อืม
เป็นคนทางไกล อย่า
อืม
อ้อ
ว่าเอาเป็นคนกลับบ้านหั้น เพิ่นสิมักบอกคนทางไกล แล้วให้โชคให้ลาภ เพิ่นสิมักแต่คนทางไกล
โอ้ เพิ่นเหลือโตนว่าไปไกล
แม่น
<laughs>
แต่ไปนอกก็ยังอันนี้เนาะ ก็ยังถูกเนาะ
อืม
โอ
เออ
้
ถูกลอตเตอรี่
ครับ
อือ
หั้งบ่ได้หลาย อั่น เขาไปอิสราเอลที่เขารบกันนั่นล่ะ เพิ่นก็เลย
อือๆ
อั่น แต่งคำหมากกอกยาไหว้ปู่ว่าให้ปู่มารักสมรักษาเด้อ
อืม
ให้อยู่รอดปลอดภัย
อืมถูก
คันถูกลอตเตอรี่สิเมือบ้านว่าซั้นว่า
จักบาท
เออ
ได้เงินจักบาทล่ะนี่
ถืออีกที
<laughs> ก็เลยถูกอีหลีได้ใบเดียว
เออ
แต่ว่าได้ใบเดียว
เออ
อืมก็ต้องได้กลับ
กลับ กลับมาแต่งให้เพิ่นนั่นเดะ ก็ลาสองเดือน
โอ้ลามา
อื
<laughs> ลามาสองเดือน
มก็ได้หลายบาทอยู่เดะเนาะ
อื ม
ก็ว่า อั่น ใบหนึ่งก็สิบ่หกล้านบ่
โอ้
โอ้โฮ
ฮะ
เท่า
รางวัลที่หนึ่งเลยบ่ครับนี่
ลอตเตอรี่เอ้อ
เท่าใดเกาะ
เออ
วันที่
ถูกหลาย
เดี๋ยว
หนึ่งอะได้หกล้านน่ะ
ถูกรางวัลที่หนึ่ง ได้หกล้าน
อืม ก็กลับมาหั้นเดะ กลับมาแล้ว
เอ้า มา
เดี๋ยว
ว่าลางาน
เป็นตาไปแท้
เดี๋ยว
มาสองเดือน
ผมขอถามหน่อยโอ้ย
เข้าใจว่าถูกเลขหน้าเลขท้ายซั้นเดะเดี๋ยวนี้
เออ รางวัลที่หนึ่งบ่ครับแม่เพลง
แม่น
บาด
พู้นน่ะ ทาง อั่น คนทางกาฬสินธุ์พู้นน่ะ
โอ้เขาเขามาบนไว้
มาบนไว้
เขาทำงานอิสราเอลเขาถูกรางวัลที่หนึ่งเขาเลยมาเลย
ว่า อืม แม่นแม่น เพราะว่า ย้านตายจั่งซี้นะ
โอ
ก็เลย้ว่า อั่น พึ่งไปใหม่อยากให้หมดหนี้เบิดสิน
ครับ
อืม
ให้มาบอกเลขแหน่เด้อปู่ก็เลยแต่งคำหมากกอกยาไหว้เพิ่น
ครับ
บัดนี้ก็เลยถูกอีหลีหั้นเดะบัดนี้ถูกใบหนึ่งรางวัลที่หนึ่งก็เลยว่าถ้าถูกแล้วลูกสิบินไปปลงก็ได้บินมาอีหลีจ้างหมอลำซิ่ง
รางวัลที่หนึ่งเลย ว่า โอ
โอ้ ผู้ที่จ้างหมอลำนี่บ่
้ สุดยอด <laughs> ผมก็ว่า เอ้า เขาถูกใบเดียวเขาจะลงทุนเหรอมาเนี่ย
ก็จั่งว่าเลขนึกเข้าใจว่า
โอ๊ยรางวัลที่หนึ่ง เนาะ
ถูกเลขหน้าเลขท้ายซั้นเดะเดี๋ยวนี้ มันก็พอมาแล้วเนาะ
เออ
มันพอเซาเฮ็ดงานพู้น
อืม ก็เลยลา
เออ
กับอันเคยได้ยินบ่ที่ไอ้เพิ่นเพจเพิ่นอันหนุ่มหนองบัวลำภูคนอุดร
อืม
ครับ
ว่าคันเพิ่นเฮ็ดเพจนี่ล่ะเพิ่นเฮ็ดมาได้สามปีเพิ่นว่าคันเพิ่นแตกล้านหนึ่งบ่
อืม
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 ก็เลยแตกอีหลี
อืม
อืม
ก็เลยมาปลงเพิ่น
แต่ว่าอั่น
อืมมาบนได้ทุกอย่างเนาะ
ผู้ผู้
ได้ทุกอย่าง
อั่น เพิ่นถูกลอตเตอรี่นี่อยู่อิสราเอล
อยู่อิสราเอลเพิ่นเป็นคนกาฬสินธุ์
เพิ่นว่าจั่งใดเกาะ เพิ่นอยากได้รางวัลที่หนึ่งแรง
อันเอาคำหมากกอกยา
อืม
ไปไหว้อยู่ที่บ่อนนอนเพิ่นว่าซั้น
ค่ะ
อืม
ก็เลยว่าเพิ่งมาใหม่เพิ่งไปได้เจ็ดเดือน
เออ
ก็เลยย้านบ่เบิดหนี้เบิดสินพ่อแม่
อืม อืม
ก็เลยไหว้เพิ่นระลึกถึงเพิ่นบัดนี้เพิ่นก็เลยไปบอกก็ไปบอกว่ากำลังเฮ็ดแนวกินนั่นกินแล้วบัดนี้เพิ่นก็เฮ็ดคลิปเพิ่นพร้อมนั่นล่ะ
อืม อืม
ครับๆ
อืม
อยู่ซื่อซื่ออิหยังล่ะคือคล้ายคล้ายคือฝันไปนี่เพิ่นว่า
อืม
ก็เลยถูกนั่นล่ะ
ถูกเท่าใดเกาะ
ถูกลอตเตอรี่ใบหนึ่ง
รางวัลที่เท่าไรครับ?
จักบาท
ฮ้วยสิบ่หกล้านพู้นบ่ใบหนึ่ง
โอ้โฮ
ถูกใบเดียว
โอ
รางวัลที่หนึ่ง้น่ะ
รางวัลที่หนึ่งอะถูกใบเดียว
โอ๊ย
ถูกจากปู่หนองดูนเรานี่แหละครับ อืม
แม่นแต่บ่ได้มาเอาอยู่กับเพิ่นเพียงแต่ว่าเขาฝันซื่อซื่อเพียงแต่ว่าฝัน
เอ้าเพิ่นนำไปบอกตั่วหั้น
โอ
เพิ่นนำไปบอก
ก็เลยได้ใบหนึ่ง
้
ก็เลยได้ใบหนึ่งมาใช้หนี้
ลอตเตอรี่ อั่นฟัง ฟังอยู่นี่คิดว่าแม่นเลขหน้าเลขท้ายหรือว่าเลขสองตัว
บ่
เออ
บ่
ว้า มันก็ไม่คุ้มเนาะ มาเนาะ ถ้าถูกแค่นั้นเนาะ
อืม
เขาได้อิหยังเกาะ
ก็
รางวัลที่ หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งก็เลยกลับคืนมาปลงปลงแล้วมาปลดหนี้ปลดสินให้พ่อกับแม่
โอ้ โอ้
ว่าลามาสองเดือน
อยาก เออ จนได้กลับมาว่าซั้นเถาะ
ได้กลับมาแล้วเฮ็ดตามคำเว้าเดะ
ป๊าดของแท้เลยตัวนี้
<laughs>
โอ้ ครับ ยกให้
โอ๊ยเราฟังตั้งว่าโดน
เอา ทีนี้เอา เอาความฝันแม่เพ็งไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวหนองดูน
เออ
เดี๋ยวเราค่อยตามนะครับเนาะ
เออ
เอายก ยกให้ดูหน่อยครับแม่เพ็งครับ อื
ว่าแม่นเพิ่นถูกเลขหน้า
ม
นี่แหละค่
เลขท้าย
อันนี้ความฝันของแม่
ะ
เออ
เพ็งนะครับ
อันนี้ความฝันงวดที่แล้วนะคะ
เออ
อื
อยากหัว
ม
งวดที่จะต่อมานี่ก็คือจะตาม
เนาะ เออ เดี๋ยวตามก่อน
ตามตัวเดิม
เออ
ครับ
เดี๋ยวสิไปฟังเลขพี่ชายเนาะ นาดูนเนาะ
อ
ค่ะค่ะค่ะ
ว่าสิได้ตัว
ื
ค่ะ
ใดค่
ม
ค่ะ
ะ